สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับพามาดู receiver ดีๆอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้คือ Sansui นะครับรุ่น G สามพัน นะครับ ก็ตระกูล G นี่จะเป็นตระกูลซีรีส์ที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ ก็โดยหลักๆน่าจะเป็นซีรีส์กลางๆนะครับ ประมาณ G ห้าพัน ห้าพัน กว่าๆนะครับ สี่พัน กว่าถึง ห้าพัน กว่าๆนะครับ G สี่พันเจ็ดร้อย ห้าพันเจ็ดร้อย อะไรประมาณนั้นนะครับ จะเป็น เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงสุดเลยนะครับน่าน่าจะเป็นประมาณนั้น ตัวนี้ก็จะเล็กลงมาหน่อยนะครับ ก็รุ่นนี้รุ่นนี้นะครับ G สามพัน นี่ผลิตในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับกำลังขับนะครับกำลังขับก็คือ ข้างละ ยี่สิบหก วัตต์ต่อต่อข้างนะครับ ยี่สิบหก วัตต์นะครับ ก็คือ เป็น stereo receiver นะครับ receiver ก็ตระกูล G เขาก็จะหน้าตาเป็นสไตล์แบบนี้นะครับ ส่วน ตระกูลอื่นๆซีรีส์อื่นๆก็จะเป็น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าดำไปนะครับของ Sansui แต่ว่าเท่าที่ดู Sansui ก็ได้รับความนิยมทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับ ถ้าเทียบกับ แบรนด์ญี่ปุ่นอื่นๆนะครับ อย่าง Sony เจ วี ซี Kenwood Pioneer อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ปรากฏว่า Sansui นี่จะได้รับความนิยมสูงกว่า แล้วก็ราคาก็จะสูงกว่าด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ สไตล์ receiver ทั่วไปนะครับ ก็มี Signal นะครับ มี Signal มี Tuning นะครับ ก็สะดวกนะครับอันนี้เป็น ตัวมาตรฐานนะครับที่ควรจะต้องมีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น tuner หรือว่าจะเป็น receiver นะครับ เพราะว่าจะเป็นตัวเช็คระดับสัญญาณของภาควิทยุนะครับ ก็ตัวนี้สำคัญสำคัญนะครับ ถ้าถ้าเป็น เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม มันก็จะใช้สอง สองตัวนี้เลยนะครับ เข็มสองอันนี้เลย แต่ถ้าเป็น เอ เอ็ม อ่ะส่วนใหญ่ก็จะใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ Signal ซึ่งบอกระดับสัญญาณนะครับว่าสัญญาณดีหรือไม่นะครับ ซึ่งมันจะดีมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรา ต่อสายอากาศหรือว่าตรงไหนที่สัญญาณไม่ดีเนี่ยตัวนี้จะจะเป็นตัวฟ้องนะครับ ทีนี้ถ้าเป็น เอ เอ็ม สมัยก่อนนะครับ มันไม่มีตัวเข็มบอกนะครับว่าระดับความแรงของสัญญาณมันอยู่ตรงไหน มันก็ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ แต่ว่า ยุคหลังๆมาเนี่ยมันจะมีตัวตัวบอกตัวบอกให้นะครับ ก็ มันจะดีมากๆเลยนะครับ ส่วนลูกเล่นอย่างอื่นมันก็ธรรมดาทั่วไปนะครับ ตัวนี้ต่อลำโพงได้ เอ บี เลยนะครับ ก็ลำโพงได้ สี่ตัวสองคู่นั่นเองนะครับ ก็ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ แล้วก็ Phono เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ สำหรับ เอ เอ็ม ยังดังดีดังชัดนะครับ เอฟ เอ็ม ก็ชัด เดี๋ยวค่อย ลองให้ดู เดี๋ยวดูด้านในด้านหลังก่อนนะครับ มาดูส่วนด้านหลังกันบ้างนะครับ อันนี้ด้านบนนะครับ ก็จะมีช่องระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังลำโพง เอ บี นะครับ การต่อไม่เหมือนกันนะครับ หมายถึงว่าถ้า ลำโพงชุด A นะครับ ชุด A ก็ จะใช้แบบตัวหมุนเนี่ยนะครับ แต่ถ้าลำโพงชุด B ก็จะใช้หนีบทั่วไปก็แล้วแต่สะดวกนะครับ เพราะว่าเวลา เวลาฟังกันนะครับก็จะใช้แค่ชุดเดียวนะครับไม่ว่า A หรือ B ก็อันนี้แล้วแต่ถนัดเลยนะครับส่วนช่องตรงนี้ก็จะเป็นต่อ สัญญาณเข้านะครับ เอ ยู เอ็กซ์ Phono อะไรประมาณนั้นนะครับตัวนี้ อันนี้สไตล์ทำ อ่าคล้ายๆเน็ตเลยทำให้นึกถึงเน็ตสามศูนย์สองศูนย์นะครับที่มันมีตูดยื่นออกมานะครับแล้วก็ไว้เสียบส่วนตัวนี้เป็นสายอากาศนะครับสายอากาศก็มันก็มีบอกกันแล้วนะครับสามร้อยโอห์มอันนี้นะครับสามร้อยโอห์มเจ็ดสิบห้าโอห์มนะครับตรงนี้ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นของ เอ เอ็ม นะครับ มันเขียนบอกว่าตัวนี้ร้อยใช้ไฟหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์แต่จริงๆแล้วเขาแท็บสายมาแล้วนะครับตัวนี้ แท็บสายก็คือแท็บสายให้ใช้สองร้อยยี่สิบโวลต์ได้ละนะครับตัวนี้ก็ ตอนได้มาก็เขาก็ทำระบบไฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าบางรุ่นเนี่ยมันแท็บสายได้ก็คือมีหนึ่งร้อยสิบ สองขดอ่านะครับเขาก็ออกมายุบรวมกันก็เป็นสองร้อยยี่สิบก็เท่ากับใช้ไฟบ้านเราได้เลยนะครับตัวนี้ก็เสียบได้โดยตรงนะครับไม่ต้องใช้ผ่านหม้อแปลงนะครับนี่สำหรับเครื่องด้านในนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเท่าที่ดูนี่ เครื่องยังเดิมๆมากเลยนะครับยังไม่มีการซ่อมอะไรนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูนี่อุปกรณ์อะไรพวกนี้ยังเดิมหมดเลยตัวนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เดี๋ยวมา อลองฟังนะครับก็ขาดไม่ได้นะครับต้องมีการทดสอบเสียงนะครับการใช้งานรับฟัง เอฟ เอ็ม ชัดไหมอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเดี๋ยวผมลองให้ดูทั้งภาค เอ เอ็ม และ เอฟ เอ็ม เลยนะครับในเมื่อ เอ เอ็ม มันใช้ได้ดีนะครับก็ จะ ทดลองให้ดูด้วยนะครับก็มาฟัง เอฟ เอ็ม ก่อนนะครับ
ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ในช่วงปิดสมัยประชุมสภาผมได้ลงพื้นที่ไปพบกับท่านนายก
สามห้าวันลุมพินี
แบบพรีเมียม หกกล่องนะครับ
มีสายตาคุณจ้อง มองฉันอยู่ทุก
ความรัก
ไอ้นี่มันดูหัวก็แดงมา คนอื่นบอกว่าไอ้สตต
นะคะท้ายแถวของใต้ทางด่วนวัชรพลแล้วค่ะ
คุณอัธพงศ์ขอความช่วยเหลือนะคะสตาร์ทไม่ติดค่ะไม่มีสายลากด้วย
ยานี่จะบอกให้นะ
ไม่ใช่มิจฉาชีพฮะเรียกว่าต่าง
คุณกำลังฟัง ค้นหามาเล่า
สาวน้อยจากบ้านของภูรันมิวสิกนะครับน้องมินชี่ฮะถ้าตลอดการมีจริงขอบ
เจ็ดนี้ขอบคุณครับ บำรุงผู้ที่ฝืนไข้ช่วยเจริญอาหาร New for Which
ใช้ในโรงงานนะครับ
แต่อันเนี้ย หลวงจะ
ที่มันเหมือนเดิม นะฮะเพราะว่าคนที่อยู่รอบข้างเขา
เลยนะครับให้กับ
ความสามารถของสวิงตอนเนี้ยมันถึงจุดหนึ่งแล้วอ่ะถ้าคุณจะไปอีกคุณอาจต้องยอม
นะคะ ซึ่งบอกว่าอย่างการประกวด
ดังนั้นสถานการณ์เหล่านี้มันเอื้อให้ลูกหนี้เนี่ยสามารถที่จะจ่ายหนี้ได้เพราะฉะนั้น เอ็น พี แอล
อาจารย์คะทีนี้ค่ะในส่วนของโรคมะเร็งผิวหนังเนี่ยเกิดจากแสงแดดด้วยไหม
และสสทุกคนรวมทั้งสวด้วย ชี้แจงให้ฟังว่าถ้าท่านไม่ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ท่านก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการขายชาติเท่ากับว่า เท่ากับว่าเราได้ใส่กุญแจมือพวกสส ที่สนับสนุนรัฐบาลชุดนี้อยู่ อนาคตข้างหน้า แผ่นดินเปลี่ยนไปผู้มีอำนาจชุดใหม่เข้ามาก็สามารถจะใช้ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่เล่นงานทางกฎหมายพวกสสหรือสวบางคนตลอดจนคณะรัฐมนตรีได้ทุกคนในข้อหาขายชาติ
มีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ภายในข้อเข่า
ที่เรียนมาเพื่อ
ดารุณวิบัติ
ต่างไฟเนาะ
ที่นักท่องเที่ยวจะออกเดินเที่ยว อุทยานจะจัดชุดเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนดูก่อน ถ้าพบเส้นทางไหนมีรอยเท้าช้างใหม่ๆ หรือขี้ช้างใหม่ จะประกาศปิดเส้นทาง
ดีไม่มันดีไหนนะครับ เราก็จะมีโปรแกรมที่ปรับให้เหมาะกับคุณ เริ่มต้นแค่
ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็คือเป็นภาค เอฟ เอ็ม นะครับ ก็ รุ่นนี้วงจรมันจะใช้ คล้ายๆกับ tanin นะครับ tanin รุ่นนิยม ที เอฟ สองสองสอง นะครับ ฉะนั้นการรับการรับ เอฟ เอ็ม เนี่ยมันจะชัดเจนมากๆนะครับ รับรับดีเลยนะครับ รับดีก็คือใกล้เคียงเลยเหมือนเหมือนเหมือนกันเลยนะครับกับ tanin นะครับ แต่ว่าเสียงต่างกันนะครับ อันนี้เสียงมันจะโปร่งนะครับ เสียงโปร่ง เสียงใส เสียง ออกมานะครับ แต่ความนุ่มนวลเบสเยอะกว่าอะไรเงี้ยสู้ tanin ไม่ได้นะครับ อันนี้ต่างกันคือภาคขยาย แต่ภาครับวิทยุเนี่ยความคมชัดอะไรประมาณนี้นะครับ จะแนวเดียวกับ Tanin นะครับเพราะว่ามันใช้ภาครับของภาควิทยุนะครับก็คืออะไรเบอร์เดียวกันเลยนะครับ ไอ ซี เบอร์เดียวกันเลยแล้วก็วงจรจะเป็นวงจรแนวเดียวกันเลยนะครับคล้ายๆกันมากเลยนะครับ ก็ ความความชัดเจนนะครับภาครับนี่ตัวนี้สุดยอดนะครับแต่ว่า ต่างกันภาคขยายนะครับภาคขยายนี่ต่างกันเลยนะครับคนละแบบกันนะครับเดี๋ยวมาลองดู เอ เอ็ม กันอีกทีนะครับ
การรับภัยคุกคามทางไซเบอร์ในระดับ
และยังมีโครงการอะไรที่เรายังทำไม่ต่อเนื่องได้เลยนะ ก็คือโครงการ อี อี ซี ค่ะ
การตรวจสอบการทำงานของทุกหอเตือนภัยในจังหวัด
นี่ใช่ไหม
ก่อนที่จะติดตั้ง
โอท็อปในงาน
ในวันนี้ ข่าวอาการ
เอาไปสร้างวัดก็เลยเอาไปกฐิน เพราะฉะนั้นงาน
ครับก็จะเห็นว่าภาค เอ เอ็ม แล้วก็ภาค เอฟ เอ็ม นะครับรับชัดรับดีนะครับคุณภาพการรับฟังนี่ดีทั้งสองแบรนด์เลยนะครับ ก็เหมาะเลยนะครับใครชอบฟัง เอ เอ็ม นะครับ ยังฟัง เอ เอ็ม อยู่นะครับตัวนี้ดีมากเพราะว่าส่วนใหญ่ receiver โบราณแบบเนี้ยวินเทจแบบเนี้ยนะครับภาค เอ เอ็ม ส่วนใหญ่จะเสียนะครับจะเสียรับไม่ดีอะไรเนี่ยนะครับแต่ตัวนี้ก็ ยังใช้ดียังคุณภาพดีมากๆนะครับ เอ เอ็ม ภาค เอ เอ็ม นะครับเหมาะฟังต่างจังหวัดนะครับต่างจังหวัดก็ เราฟัง เอ เอ็ม ด้วยแล้วก็ เอฟ เอ็ม ด้วยเพราะ เอฟ เอ็ม สถานีมันน้อยนะครับก็อาจจะ มาฟัง เอ เอ็ม บ้างบางช่วงอะไรเงี้ยครับก็ตัวนี้ตัวนี้ เอ เอ็ม ยังดีนะครับก็เหมาะมากๆเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็ น้ำหนักก็ประมาณแปดกิโลนะครับท่านผู้ชมครับแปดกิโลก็ลอง ประมาณดูนะครับว่ามัน ก็ไม่ถึงว่าหนักมากนะครับก็พอประมาณนะครับส่วนใหญ่ก็ผมให้เกณฑ์ที่สิบกิโลขึ้นไปนะครับอันนั้นคือน้ำหนักที่เยอะสำหรับเครื่องเสียงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่อง taladnatvintage นะครับขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ